วันนี้อยู่ในรายการเอญ่าคิทเช่นนั่นเองนะคะ วันนี้น้องเอญ่าปิดเทอมใช่ไหมคะ น้องเอญ่าเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ น้องเอญ่าก็เลยมา จะใส่แน่งแห่ใช่ไหมตี้ จะใส่แน่งใช่ไหม
ใช่
มี Arty กำลังว่ายน้ำตี้ลงคนแรกเลยนะ โอ้ไม่ไหว เดี๋ยวน้องเอญ่าจะลงไปบ้างนะคะ อุ้ยไม่ลึก อุ้ย น้ำมีแป้งไป ป๊าป๊าลงแบบไวมาก
เริ่มมาจากโน่น
ป๊าป๊าพูดกับท่านผู้ชมหน่อย
ไม่พูดไม่พูด
ป๊าป๊าก็สอนวิธีใส่แน่งสิ
มาใส่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวให้ Arty อธิบายแล้วกัน เฮ้ยตรงข้างล่างมันเย็นมากหมาม่าลงมาไม่ได้เพราะหมาม่าเป็นตากล้องนะคะ อุ้ย น้องเอญ่าว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น หมาม่าขอเช็ดหน้าหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอามือเช็ดก็ได้เหรอ
สะอาดมากแต่น้องเอญ่าก็สามารถว่ายน้ำแบบชิวๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวให้หมาม่าไป พาไปดูทุ่งนานะคะ
น้ำสะอาดไหมน้ำสะอาดไหม
สะอาดมาก แต่มันอาจจะมีขี้ตมแล้วมันก็เย็นด้วย ดูฝั่งของ Arty สิ Arty กำลังฝึกว่ายน้ำเดี๋ยวให้หมาม่า พาไปชมนากันเลย บายหมาม่า อะไรนะ ครับ ครับ เย็นมาก โอ้ย ไปดูป๊าป๊ากันบ้างนะ
ป้ากำลังทำอะไร
ป๊าป๊ากำลังใส่แน่ง เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูวิธีทำจากป๊าป๊า ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นแล้วอยากได้ปลาออร์แกนิกค่ะ ดูเลย โอ้ยหนูก็มาถึงแล้วเนี่ย นี่เราจะเอา ไม้ เราจะเอาไม้นะคะ
ถ้ามีคนกลางแน่งอย่าพยายามไป ใกล้แน่งนะคะ
ไม่งั้นขาเราจะติดแล้วเราจะเอาออกไม่ได้ โอ้ย Arty ผลักกันทำไม
ไม่ได้ผลักซะหน่อย
นี่นะคะแล้วเราก็จะต้องเอาไม้ไปใส่ตรงนั้นเอารูไปใส่ เอารูไปสอดไม้ แล้วป๊าป๊าก็จะค่อยๆว่ายค่อยๆว่ายแต่ห้ามว่ายแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบว่ายแบบนี้ ว่ายก็ได้
อันนี้น้ำมาจากที่ไหนครับ
อะไร
น้ำเนี่ย
น้ำมาจากน้ำฝน
น้ำฝนเหรอ แต่ทำไมมันเป็นสีนี้ได้อะ
น้ำธรรมชาติ
แล้วเราก็ต้องถือไม้แบบนี้นะคะ
ถอยไปที่ถอย
แล้วก็อย่าไปดื้อซนแบบ Arty นะคะไม่งั้นจะติดแง่งเอา แล้วเราก็ถอยค่อยๆว่ายไปค่อยๆว่ายไป แล้วก็เราเอาตั้งไว้ตรงนี้แล้วเราถ้าเกิดเราปลาไม่ค่อยมา เราก็เอาอันนั้นมา อันนั้น อาหารล่อปลานะคะเรียกว่าอะไรป๊าป๊า
ลำข้าว
เรียกว่าลำข้าวนะคะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
แม่งเงินไม่มี
โอ้ยเจ็บไอ้ยะ
ตะกั่วก็ดี
โอ้ยาวจัง
นั่นนั่นนั่น ไอ้ยากกล้องแม่งกล้าหลก
มาได้กล้อง
ไม่ต้องมาใกล้นะ
นี่ โอ้พี่กล้อง มาได้กล้องสักหน่อย
ไหนดูดิ โอเค
100 บาทอ่ะอันเนี้ย
โอ้ยถูกจัง
ได้ปลา2 กิโลคุ้มแล้ว
คุ้มเนาะ
โลละ50 บาท
โลละตั้ง50 2 กิโลก็100พอดีเลยอ่ะ อาม่าถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า
ใช่
นี่ ที่ทุ่งนาแล้วนะคะต้นไม้จะใหญ่ สวยแล้วก็เย็นเป็นธรรมชาติ ใหญ่ด้วยกว้างด้วย เป็นไรฮะ
แม่งหรือเปล่า
เป็นไรฮะแม่อยู่ตั้งใจ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ป๊าป๊าว่าปัก
ให้แม่มันอยู่ตรงนี้นะ มาม่าเช็ดหน้าหน่อย มาม่า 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 เรื่องเหรอ โอ้ โห ให้ดูไอ้นี่ เลือกตัวไหนฮะทีนี้
เฮ้ยป๊าป๊าอยากไหว้บ้าง
มันเลิก
Arty ขอลองหน่อยดิ
ป๊าป๊าอยากอยู่นอกแม่งบ้างอะ
ไม่ต้องอยู่ อะไรแม่งมันอันตราย
เราจะได้ปลาไหมนะคะ มาดูกันตอนนี้ป๊าป๊าไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
ป๊าป๊าไปว่ายน้ำเล่นครับ
ใช่ <coughs> ดู Arty กำลังเกาะนี้อยู่ แล้วตี้ก็ ขึ้นมาได้ <laughs> ทุกคน น้องเอญ่าเพิ่งกลับไปจากกรุงเทพน้องเอญ่าได้ประสบการณ์มาหลายอย่างเลยค่ะ น้องเอญ่า ด้วย น้องเอญ่ากับ Arty ด้วยนะคะ ได้ประสบการณ์ทั้งสองคนเลย น้องเอญ่าไปช่วยร้านยายกับ Arty แต่อยู่คนละร้านนะคะ มีสองร้าน มีข้าวมันไก่กับก๋วย มีข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อีกร้านหนึ่ง และอีกร้านหนึ่งก็คือร้านอาหารตามสั่งนะคะ ชื่อร้านครัวคุณลิน อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ ตอนนี้ได้หนึ่งตัวแล้วนะคะทุกคนป๊าป๊าปลาอะไร
เทียน
ปลาตะเพียน ทุกคนรู้ไหมคะปลาตะเพียนเนี่ยก้างจะเยอะ
อย่าลืมไปอุดหนุนร้านครัวคุณลินนะครับ
แต่อร่อย อร่อยมากอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
ไม่ใช่เมืองทอง
อยู่ที่เมืองทองนะคะ เดี๋ยวน้องเอจะ หว่านอันนี้ไปก่อนนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนปลาจะได้มาชุกชุม
อย่า
ซีวิง ต้องมาแถวๆนี้ ต้องมาแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้น้องเอญ่าขอ ดูปลาก่อนนะคะ ถ้าเกิดได้ปลาเยอะๆ เดี๋ยวน้องเอญ่าจะถ่ายรูปไปให้ ไปแชร์ในเพจเอญ่าคิทเช่น แล้ว เดี๋ยวนะนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าได้ปลาอะไรบ้างสำหรับวันนี้น้องเอญ่าขอพอแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ